สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะลึกตลาดหุ้นในช่วงภาคเย็นวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยเป็นสัญญาณของการปรับฐานต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้ปรับฐานติดลบลงมาอย่างหนักนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ย 40,000 กว่าล้านบาท SET Index ลงไปทดสอบถึงระดับ 1,525 จุดในวันนี้ค่ะ ติดลบลงไปถึง 22 จุด ตอนนี้กำลังจะปิดตลาดแล้วนะคะ อยู่ที่ 1,533.06 จุดค่ะมีการลดช่วงลบนะคะ ติดลบเพียงแค่ 15.77 จุดค่ะ แต่ว่ายังคงเป็นสัญญาณของการปรับฐานที่หนักหน่วงอยู่นะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายในทีนี้ 45,000 ล้านบาทค่ะ หุ้นที่โดนถล่มขายส่วนใหญ่จะเป็น Big Cap นะคะ กลุ่มของธนาคารพาณิชย์ย่อตัวลงมากันทั้งกระดานนะคะ K-Bank ลงมา 2% กว่าค่ะ ยืนที่ 211 บาทนะคะ ในขณะที่ True Corporation ย่อตัว 3% ยืนที่ 12 บาท 30 สตางค์ค่ะ KTB นะคะเป็นหุ้นที่วันนี้ขึ้นมาติด Top 5 แต่ว่าราคาไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ยืนที่ราคาเดิมเมื่อวานนี้ที่ 20 บาท 10 สตางค์ได้นะคะ ส่วน SCB นั้นติดลบลงไป 2% กว่าๆค่ะ ลงมายืนที่ 162 บาท 50 สตางค์และอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์ลงแรงหน่อยนะคะ ประมาณ 6% ค่ะ ยืนที่ 7 บาท 35 สตางค์ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้แดงยกแผงทั้งกระดานสำหรับดัชนีหุ้นไทยที่มีการสัญญาณของการปรับฐานลงมาแบบนี้นะคะ การลงมาในรอบนี้หลุดแนวรับลงมาเรื่อยๆ หลายแนวรับ สัญญาณจะลงต่อไปได้อีกมากขนาดไหน ช่วงนี้พูดคุยมุมมองนี้กับนักวิเคราะห์กันค่ะ อยู่ในสายกับเราตอนนี้ท่านเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ เราจะไปพูดคุยกับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ค่ะ คุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ มีปัจจัยอะไรบ้างคะทำไม SET Index ไทยถึงได้มีสัญญาณของการปรับฐานหนักแบบนี้คะ
มันคงไม่ได้ลงที่เราที่เดียวนะครับจะบอกว่าเศรษฐกิจเราไม่ดีส่งออกแย่ลงนะครับแล้วบอกว่าตลาดเราลงก็คงไม่ใช่
ค่ะ
เพราะว่ามันลงกันหมดนะครับ อย่างตัวของจาการ์ตาเองเมื่อวานก็ลงมาแรงในฝั่งอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ลงมาต่อ แต่ว่าท้ายตลาดก็เริ่มดิดกลับนะครับ ในฝั่งของตัวฟิลิปปินส์จีนก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ลงมาเฉลี่ยกันเป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจของเราไม่ดีที่เดียวแล้วมันลงนะครับคงไม่ใช่นะครับก็ต้องเรียนว่าในเรื่องของตัวตลาดหุ้นเองส่วนใหญ่ในภูมิภาคเนี่ยเริ่มมีภาพของการปรับฐานนะครับ พร้อมกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองจากในเรื่องของตัวโฟหรือว่าโอกาสที่จะมีการขายกันต่อเนื่องมาอีกนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ในช่วงเดือนข้างหน้า นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงจุดนี้ไปเนี่ยถ้าตลาดหุ้นมีเด้งหรือว่า rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับอยากจะมองเป็นโอกาสในเรื่องของการขายกระชับพอร์ตซึ่งจริงๆเนี่ยเรามีการเตือนนักลงทุนเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วในเรื่องของการเริ่มลดพอร์ตในหุ้นตัวใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวพลังงานธนาคารพาณิชย์บ้านนะครับรับเหมาและอื่นๆเพราะว่าหุ้นพวกนี้มัน rebound ขึ้นมาจาก1480ขึ้นมาในระดับที่เราคิดว่าน่าจะโดนล็อกกำไรนะครับในช่วงนี้ก็เลยแนะนำในเรื่องของการกระชับพอร์ตหุ้นพวกนี้ออกไปบ้างนะครับคงคำแนะนำตรงนั้นเหมือนเดิมครับถ้าตลาดมีการดีดตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับในช่วงที่เหลือของเดือนนี้นะครับหรือการปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในเดือนหน้าต้นเดือน น่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของการลดนะครับพอร์ตในหุ้นกลุ่มตัวใหญ่พวกนี้ลงมาก่อนนะครับเพื่อที่จะเตรียมเงินสดเอาไว้ไปรอซื้อคืนในราคาที่อาจจะถูกกว่านี้นะครับนี่คงจะเป็นกลยุทธ์ในระยะสั้นนะครับที่มองเผื่อเอาไว้ก่อนละกันสำหรับในส่วนของตัวหุ้นนะครับที่เป็นตัวไซส์กลางๆหรือว่าไซส์ขนาดเล็กคิดว่าอาจจะโดนขายบ้างแต่ไม่น่าจะมีนัยยะมากนะเมื่อเทียบกับหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับก็อาจจะมองในเรื่องของการ กระชับพอร์ตถึงเงินสดเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะหมุนมาหาหุ้นกลางหุ้นเล็กในการเก็งกำไร ในพอที่ตลาดอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการ ปรับฐานบ้างนะครับเพราะว่าการปรับฐานผมมองไม่ได้มองว่าจะลงมาอยู่ในขาเดียวอาจจะลงแล้วมีเด้งสลับลงแล้วเด้งสลับเพียงแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยมันจะทำจุดต่ำจุดสูงสุดต่ำลงเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแนวโน้มที่น่าจะได้เห็นของตลาดหุ้นไทยในช่วงประมาณเกือบ1เดือนข้างหน้านะครับก็การปรับฐานน่าจะเสร็จสิ้นก็น่าจะกินระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งพอดีเลยนะครับ timing น่าจะไปจบในช่วงที่ทุกตัวเนี่ยประกาศงบออกมาหมดนะครับพอประกาศงบออกมาหมดแล้วเนี่ยแน่นอนนะครับเมื่อไม่มีกำไรที่ปรับขึ้นกำไรไม่ได้มีอะไรที่เป็นบวกนะครับก็น่าจะโดนขายนะครับและซ้ำเติมด้วยการที่หุ้นส่วนใหญ่ตอนนี้ในตัวใหญ่ๆไม่มี XD ค้ำหรือว่าส่วนใหญ่ก็จ่ายปันผลขึ้นเครื่องหมายเรียบร้อยไปแล้วนะครับโอกาสที่จะโดนยืมหุ้นมา short ก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นตรงนี้เองผมว่าน่าจะเป็นเรื่องหลักแหละนะครับที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการปรับตัวลงนำโดยหุ้นตัวใหญ่ๆทั้งหลายนะครับ
ค่ะ อย่างนี้ดูมองดูแล้วมีแนวรับอยู่ที่บริเวณไหนบ้างคะ ถ้าสมมุติว่าภาพใหญ่ด้วยภาพสั้นด้วยนะคะ
โอเค
ยังคงมีปัจจัยกดดันอยู่แบบนี้ค่ะ
ภาพสั้นนะครับแนวรับหลักจะแนวรับลุ้นเด้งเนี่ยจะอยู่แถวประมาณ1525 1520ตรงนี้แหละนะครับก็จะต้องดีดกลับขึ้นไปแล้วแต่ว่าแนวโน้มข้างบนหรือว่าแนวต้านเนี่ยจะติดอยู่แถวประมาณ
ค่ะ
1,545 1,550 สำหรับตัวดัชนีนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวภาพ1เดือนข้างหน้าเนี่ยผมประเมินว่ามีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะกลับลงมาข้างล่างอีกครั้งหนึ่งในบริเวณ 1,500 นะครับซึ่งก็ต้องรอดูก่อนละกันว่าจะลงมาในแถวนั้นในช่วงไหนของเดือนพฤษภานะครับเพราะว่าถ้ามองกันแล้วจริงๆเนี่ยเป้าของดัชนีที่เรามองเอาไว้ทั้งปียังคงเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยน 1,670 นั่นหมายความว่าถ้าลงมาในระดับ 1,500 หรือต่ำกว่านั้นลงมานิดนึงเนี่ยผมว่าก็เริ่มแล้วล่ะนะครับในเรื่องของการทยอยซื้อหุ้นคืนหรือซื้อหุ้นกลับนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือภาพในระยะสั้นๆ อาจจะลงไม่ลึกแต่ว่าภาพในระยะใหญ่ยังมีโอกาสหลุดไปที่ 1,500 บวกลบนะคะ เป็นจังหวะที่ดีของการซื้อด้วยซ้ำแล้วกลุ่มที่จะสะสมในช่วงรอบใหญ่ที่ลงมาประมาณ
ใช่ครับ
1 เดือนข้างหน้าควรจะต้องเป็น Big Cap ไหมพลังงานไหมหรือการบริโภคภายในประเทศหรือแบบไหนคะ
ก็น่าจะเป็น Big Cap นะครับในกลุ่มถ้าเน้นเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของพวกแบงค์นะครับอาจจะเป็นในตัวของพวกบ้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในส่วนของพวกตัวรับเหมาก่อสร้างก็น่าจะกลับมาเก็งกำไรแล้วก็มือถือนะครับเพราะว่าในหุ้นพวกนี้ผมว่ามันมี story หมุนอยู่แล้วล่ะนะครับส่วนในกลุ่มพวกน้ำมันปิโตรโรงกลั่นนะครับมันจะเข้าสู่ช่วง low season ของเขาอะในช่วงประมาณไตรมาสที่2ไตรมาสที่3นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหุ้นกลุ่มพวกนี้ก็ น่าจะยังไม่ต้องรีบสะสมก็ได้นะครับก็รอให้มัน bottom ก่อนสักช่วงประมาณไตรมาสที่2ไตรมาสที่3ค่อยกลับมาว่ากันใหม่นะครับแต่ว่าในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นพวกโรงแรมท่องเที่ยวนะครับมันก็จะเป็น low season เหมือนกันคือหุ้นประเภทแบบนี้รอได้นะครับอาจจะไม่ต้องรีบก็ได้ในเรื่องของการสะสมแต่ผมคิดว่าก็ พื้นฐานจริงๆตลาดหุ้นไทยพื้นฐานผมว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยยะมากนะครับแล้วก็การลงมาก็น่าจะมองเป็นโอกาสมากกว่าเพียงแต่ตอนนี้ก็รอจังหวะให้มันลงมาก่อนเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ เรื่องของการประชุมกนง.ในพรุ่งนี้ล่ะคะประเมินยังไงคะ
ผมว่าไม่น่าจะลดดอกเบี้ยแล้วก็ถ้าไม่ลดเนี่ยคงไม่ได้เป็นอะไรที่ลบกับตลาดหุ้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราดูจาก consensus Bloomberg ส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดว่าไม่ลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นถ้าไม่ลดก็น่าจะไม่ได้มี impact อะไรนะครับแต่ถ้าลดขึ้นมาก็แน่นอนครับจะเป็น positive surprise เหมือนกับรอบที่แล้วที่ลดดอกเบี้ยนะครับสร้างความประหลาดใจให้กับตลาดหุ้นก็ขึ้นก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็รอดูแล้วกันนะครับ
ค่ะมุมมองหุ้นในกลุ่มพลังงานล่าสุดคุณวิกิตมองยังไงคะ
กำไรสำหรับไตรมาสที่1จะออกมาดีเกือบทุกตัวนะครับหลายตัวจะพลิกจากขาดทุนมามีกำไรนะครับแต่ผมมองว่าราคาหุ้นถ้าขึ้นรับข่าวตรงจุดนี้น่าจะเป็นโอกาสในการเริ่มที่จะลดน้ำหนักในหุ้นกลุ่มนี้ลงมาครับ
ค่ะ แสดงว่า Big Cap เอยพลังงานเอยเป็นจังหวะของการทยอยลดพอร์ตนะคะ แล้วก็ค่อยไปรอเก็บอีกทีในช่วงที่ลงมาที่ 1,500 บวกลบนะคะ
ใช่ครับนี่คือรอบใหญ่เลยนะครับแต่สั้นๆตรงนี้ยังไม่น่าจะรีบลงไปขนาดนั้นนะครับน่าจะค่อยๆซึมลงมากกว่า
ค่ะ มุมมองของเรื่องกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ล่ะคะ มองยังไงคะช่วงนี้
ก็เหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็นกลุ่มที่รอได้นะครับเหมือนแบงค์นะครับลงมาถึงจังหวะหนึ่งแล้วก็ค่อยหาจังหวะในการช้อนซื้อนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าหุ้นมันถูกมากหลายตัวอย่างพวกศุภาลัยหรือ
ค่ะ
LPN PE 8 เท่า 7 เท่าเนี้ยแต่ก็หนีไม่พ้นแรงขายนะครับที่เกิดจากโฟที่มันเกิดจากโมเมนตัมก็อย่าเพิ่งรีบไปสวนละกันนะครับอาจจะรอได้นะครับ
ค่ะ สถานการณ์ฟันโฟกับพฤติกรรมของนักลงทุนต่างชาติช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โดยปกตินะครับก็น่าจะอยู่ในด้านของการขายมากกว่านะครับเพราะว่าก็มีการซื้อสลับเข้ามาบ้างแต่ว่าโดยโทนทั้งหมดที่มอร์แกนมองเนี่ยก็คือมองในเรื่องของการ underweight หุ้นนะครับในฝั่งบ้านเราแล้วก็ในฝั่งของตัวพวกทิปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าฝรั่งคงยังไม่รีบกลับเข้ามาในช่วงที่เหลือนะของเดือนหนึ่งหรือ2เดือนข้างหน้านะครับ
ค่ะเรามีโอกาสเห็นจุดต่ำสุดใหม่ของปีนี้เกิดขึ้นได้ไหมคะหลังจากนี้
ถ้าถามอย่างนี้ก็บอกว่าน่าจะมีโอกาสแหละนะครับที่เราทำเอาไว้
ค่ะ
1480 อาจจะได้เห็นต่ำกว่านั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่เป็นกังวลครับเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าพื้นฐานมันไม่ได้แย่ขนาด เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ อย่างที่เรียนครับว่าหุ้นหลายตัวถ้าลงมาระดับ PE 6 เท่า 7 เท่าเนี่ยก็ต้องซื้อละผมว่าถ้าเรา ระดับที่ดัชนีลงมาในเลเวลนั้นต้องมีหุ้นหลายตัวที่เหลืออยู่แค่นั้นนะครับก็ต้องมองว่าเป็นจังหวะในการซื้อของถูกนะครับที่มีการลดราคาลงมาให้เรา
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณวิกิตธีรวรรณรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะมองในระยะสั้นๆสัญญาณการ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
rebound อาจจะมีบ้างนะคะแต่ว่ายังคงมีน้ำหนักของการลงซะมากกว่านะคะในระยะภาพใหญ่หน่อยยิ่งมีโอกาสลงซะมากกว่าด้วยซ้ำนะคะโดยเฉพาะในช่วงระยะเวลา1เดือนนั้นจะให้แนวรับไปที่ระดับ 1,500 บวกลบเป็นจังหวะของการที่เราอาจจะมีโอกาสซื้อหุ้นได้โดยเฉพาะกลุ่มของพลังงานแล้วก็ Big Cap นะคะนอกจากนี้ค่ะยังคงมีมุมมองว่าความเสี่ยงที่จะกดดันให้หุ้นไทยนั้นมีโอกาสทำจุดต่ำสุดใหม่ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เราจะเห็นกัน 1,480 บวกลบนะคะซึ่งหลังจากนี้ไปคงจะต้องรอให้สะเด็ดน้ำก่อนค่อยๆทยอยไปจับจังหวะซื้อหุ้นกันอีกทีช่วงเวลานี้ไม่ใช่จังหวะของการซื้อนะคะแล้วก็ช่วงจังหวะนี้ถ้าหากว่ามีสัญญาณของการ rebound เป็นจังหวะของการทยอยลดพอร์ตออกมาค่ะนี่เป็นมุมมองล่าสุดนะคะจากทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังมุมมองของนักวิเคราะห์อีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์กันค่ะ